สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox เครื่องบด Comandante สีใหม่ สีขาว รุ่นนี้มีชื่อว่า Snow White นะ ก็จริงๆ อันนี้มันเป็น pre-order แล้วก็ pre มา พอดีเจอในเพจเพจนึงมา เออ แล้วเขาแบบว่ามีให้ pre-order แล้วเห็นสีมันสวยมาก ก็เลยแบบเนี่ยแหละ มันจะต้องเป็นของเราเท่านั้น กล่องรูปร่างหน้าตาอะจริงๆอะแอบแกะมาแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาแกะทุกอย่างให้ดูพร้อมกันอีกทีนึง ก็คือหน้าตามันก็จะเหมือนกับสีอื่นๆ ด้านนี้แล้วก็มีอันนี้ เห็นไหมเอ่ย เราก็จะมีโค้ดบอกสี อันนี้ ก็คือสี Snow White นะ โอเค เปิดออกมาเนี่ย ข้างในเขาก็จะมีคู่มือ อันนี้มันก็จะเป็นแบบคู่มือ มีภาษาอังกฤษ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีเป็นเหมือนแมทมาให้หนึ่งชิ้น แล้วก็ทุกรุ่นของของ Comandante อ่ะ มันก็จะมีเป็นแบบสติกเกอร์มาให้ใช่ไหมนี่สองอัน แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็จะแบบวิบวิบเงาเงา แล้วก็ถัดไปจะเป็นการ์ดที่เหมือนแบบเช็คว่าแบบ เออ มันแบบมี quality check มาให้เรียบร้อยแล้ว ของแท้แน่นอนรับประกันอะไรประมาณนี้ โอเค ต่อไปเรามาเริ่มเรียงดูอุปกรณ์แต่ละอย่างกัน ก็คือเขาก็จะเรียงมาให้แบบนี้เลยนะในกล่อง เป็นแบบช่องช่องช่องเลย อันแรก ก็จะเป็นโหลแก้วสีใส อันนี้เขาก็จะมีมาให้ใช่ไหมนี่ เป็นโหลแก้วนะ อันถัดไป กระปุกสีขาวขุ่นเนาะ เป็นพลาสติกนะ อันนี้น่าจะเป็นพลาสติก เก็บ อ่ะ นี่สีขาวขุ่น โอเค แล้วก็มี wristband แถมมาให้ wristband อันนี้มันเอาไว้แบบที่ไปดูมาใช่ปะคือเขาเอาไว้ใส่กันลื่นกันแบบว่าเวลาหมุนแล้วแบบจับไม่ถนัดก็จะใส่กันลื่นไป แล้วก็มือหมุน ตัวด้ามหมุน อันนี้จะเป็นไม้สีขาว เห็นไหม แล้วก็จะตรงนี้ฝาปิด แล้วก็มาถึงเจ้าตัว body กระดาษมันก็จะสกรีน อันนี้เป็นแบบสกรีนเลยนะ ชื่อว่า Snow White มาให้ก็คือชื่อรุ่น จะบอกว่าสีสวยมาก ต้องแบบระวังนิดนึง อันนี้ นี่ คือสีอ่ะ มันจะเป็นแบบ texture แบบด้านๆ เหมือนสีที่เป็นสีฟ้าสีอะไรแบบเนี้ย เออ นี่ เห็นไหม ขาวแบบขาวมุก สวยๆ เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูกันนะว่า ประกอบแล้วมันจะแบบสวยงามมากน้อยแค่ไหน เผื่อแบบ เอ่อ เอาไว้ให้คนเอาไปตัดสินใจในการเลือกซื้อนะคะ ก็คืออ่ะตัวนี้มันก็จะเป็นกระบอกสีขาวใช่ไหม แล้วก็ข้างในอ่ะเออมันก็จะเป็นคลิก นี่นี่ก็คืออันเนี้ยมันก็จะเหมือนตัวของทุกๆตัวของ Comandante นะ มันก็จะหมุนไปปรับความหยาบความละเอียดของเมล็ดกาแฟ อ่าฮะ แล้วก็อ๋อข้างบนน่ะก็จะรุ่นเนี้ยก็จะเป็นแบบที่เขาปรับปรุงมาแล้วอะที่มันจะแบบเป็น slope ลงไปอะไม่ให้แบบเมล็ดกาแฟมันมันติดเวลาเราเทเมล็ดกาแฟลงไป เดี๋ยวจะเริ่มต้นประกอบด้วยตัวโหล ตัวโหลพลาสติกสีขาวขุ่นให้ดูก่อนนะ แล้วก็หมุนไปเลยแบบนี้ แล้วก็ปิดฝา อ่ะ อันนี้ สวยไหม ก็สวยนะ เห็นไหม นี่ ต่อไปเป็นโหลแก้วบ้าง เราก็หมุนเหมือนเดิมเลย ค่อยๆหมุน เดี๋ยวพัง อันนี้ซื้อมาคือแบบแกะแกะแล้วแต่ว่ายังไม่ได้บดเลยนะ เพราะว่าเรากลัวเลอะเอามารีวิวก่อน แต่ว่านี้ก็สวยนะแบบ มันก็จะเหมือนรุ่นอื่นๆที่แบบเป็นโหลใส ที่แบบรุ่นไม้อะไรเงี้ย นี่ แล้วก็ อ่า ตอนเรา pre-order มาคือทางร้านนะคะ เขาแถมโหล โหลสีสีมาให้ด้วยเนาะ นี่ตึ๊งทางร้านเขาบอกว่าซื้อ pre-order อะแล้วเขาจะแถมโหลเราแต่ว่าเราอะไม่สามารถเลือกเลือกสีได้นะ ร้านเขาเลือกมาให้ ร้านเขาก็หยิบสีชมพูมาให้ เหมาะกับผู้หญิงหวานๆอย่างเรา นี่ สีชมพู มันก็จะเป็นแบบชมพูแบบเข้มๆหน่อยแต่ว่าเป็นแบบสีใสๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ขุ่นนะ อ่ะ ให้ดู อันนี้ทางร้านเขาก็แถมมาให้ เดี๋ยวเราจะลองประกอบแบบใส่สีชมพูกับสีขาวคู่กันดู ว่าจะเป็นยังไง อ่ะ เป็นไง สวยไหม ก็สวยอยู่นะ แต่ว่าความคิดเราอะเราว่าใส่กับสีขาวขุ่นอะที่มันแบบมาด้วยกันอะคือ work สุดแล้ว อันนี้เอาไว้แบบสำหรับอยากเปลี่ยนบรรยากาศ นี่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกลับไปเป็นสีขาวขุ่นเหมือนเดิม ประมาณนี้ นี่ให้ดูชัดๆ อย่างเท่ เท่มาก โอเค โอเค งั้นวันนี้น่าจะหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรแล้ว ก็คือจริงๆอ่ะมันเป็นแบบ unbox มาอวดมากกว่า คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายเลยนะ แต่ว่าเห็นมันสวยมากก็เลยแบบเอออยากจะถ่ายให้ทุกคนดูว่าแบบสีขาวมันสวยมาก นี่อ่ะ ดู คือมันดีมาก ก็เลยอยากจะถ่ายให้ทุกคนดู ถ้าเกิดชอบหรือว่ามีคำแนะนำในการใช้งานยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย